ต้องการอะไหล่รถยนต์นึกถึงเรา CL อะไหล่ยนต์เรามีอะไหล่ไว้บริการคุณ เรารับประกันสินค้าทุกชิ้น 6 เดือน สนใจติดต่อ CL อะไหล่ยนต์ครับ
ผมก็เลยทำไงก็ได้ให้ boost เท่านี้แล้วมันวิ่งได้
แล้วนี่การแม็กเขาบอกไหมว่าได้แค่ไหน
ก็คุยกับน้องเขาอะน้องเขาก็บอกว่ามันก็ได้มันได้อยู่แล้วครับไอ้ได้มันได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า ใน body คือปัญหามันคือ body มันหนักมัน load เยอะ
ผมเห็นเพลาท้ายแล้วผมก็รู้มันได้
ใช่ครับมันได้อยู่แล้วครับต้องได้อะครับ
เมื่อกี้ได้คุยกับ ICU ผมบอกฮัมเมอร์เนี่ย วางเครื่องอีซูซุได้ไหม
อืม อ่าฮะ
อ้าบอกได้แต่ไม่เกิน
ได้
20,000 โล
อ่าพังแน่นอน
พังแน่นอนเพราะว่ามันโหลดเยอะ
ครับ ใช่ load มันเยอะครับ body มันหนัก
ใช่ไหมต่อให้เราช่วยยังไงมันก็โหลดเยอะอยู่ดี
อ่า ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
แต่พอมันโหลดเบาอ่ะ
ก็เร็วอะครับถ้ามันโหลดเบามันก็เร็วอะ
ใช่ไหม นะเพราะจริงๆต้องบอกก่อนว่า
อ่า
จริงๆคนไม่ค่อยเล่นวีโก้เพราะว่าส่วนหนึ่งคือมันยากเอาตรงๆนะ
ใช่ครับมันยาก
มันไปให้แบบแรงจริงๆอะยาก
ใช่แต่ที่
ผมว่าจะใช้คำว่าเร็วแต่
ใช่มันอย่างนี้ครับคือ body วีโก้เนี่ยเครื่อง 1KD เนี่ยมัน คนทำในบ้านเราเนี่ยน้อยน้อยมาก น้อยมาก
นับคนได้เลยจริง
นับคนได้ใช่ครับแล้วก็ ส่วนตัวผมเองเนี่ยคือ ผมทำเครื่องวีโก้มาก่อน
ผมรู้จักพี่เก่งพี่เก่งชอบทำเครื่องที่พังง่ายๆ
ใช่ครับ
ชอบมากเลยพวกเปราะในบอกูเถอะ
ใช่ อ่าแล้ว
4M 40 นะกูชอบไอ้ตระกูลเปราะทั้งหลายเนี่ยมาที่นี่
อ่าใช่ผม เนี่ยผมชอบทำอะไรที่เขาไม่ทำกันแต่ทีนี้มันก็ยังเหมือนเดิมอ่ะก็คือมันไม่ค่อยมีใครรู้
มันท้าทาย
ใช่ไม่ค่อยมัน
นี่คือมันสนุกใช่ไหมเนี่ย
สนุกกับสนุกสนุก
เพราะจริงๆต้องบอกกับท่านผู้ชมก่อนว่าไอ้คนมาทำรถตู้แบบนี้วิ่งคิวไม่มีนะ
<laughs> ไม่มี
คือไอ้สเต็ปไม่มีเพราะว่ามันจะไม่ประหยัดต้องบอกก่อนว่ามันแรงมันจะไม่ประหยัด
อ่าอ้อพูดถึงลืมบอกไปเครื่องตัวเนี้ย ผมยกลงมาจากรถตู้ที่วิ่งใช้งานทุกวันนะ
เอาเครื่องเก่ามาด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
เครื่องตัวนี้ก็คือเครื่องที่อยู่ในรถที่ น้องวิ่งใช้งานทุกวันแล้วผมยกลงมา เปลี่ยนเครื่องอะครับ เพราะว่าผมเอาเครื่องตัวนี้ลงมาเนี่ย เพื่อที่จะมาเซตระบบ ผมคุยกับน้องเลยคุยกับบางระบางเอาเครื่องนี้ลงมาเลยยังไม่ต้องทำอะไรจะได้ประหยัดต้นทุน ก็คือวิ่งท่านี้ไปก่อนเลย
ต้องบอกก่อนท่านผู้ชมครับโดยปกติด้วย body รถรุ่นนี้มันก็เก่าแล้ว
ครับใช่
แล้วก็ข้อสำคัญก็คือมันก็คงไม่ได้มาแค่เป็นหมื่นน่าจะมาเป็นแสน
ใช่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 
แล้วก็เอามาฟิต
ใช่ครับเอามาฟิต
โอ้
แต่ว่าผมทำฝานะที่ผมบอกคือผมทำแต่ท่อนล่างเดิมเดิมสนิทเลย
อ่า มันก็หลวมอะผมบอกเลยว่ารถมันมาขนาดนี้คือ
ใช่ใช่ครับถูก ใช่ใช่
ควันมันโชยมาตั้งแต่
ใช่ครับใช่ครับใช่
ใช่ไหมควันมันเทอร์โบมันคือ
คือมันลักษณะของผมอ่ะคือผมไม่อยากเอาเงินเยอะๆเนี่ยมาทำแบบเนี้ยแล้วขึ้นไปแล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมามันเสียหายขึ้นมาเรา set system มันยังไม่ได้เนี่ยมันเสียเงินฟรี
ไม่คุ้มค่า
ใช่ครับ
เพราะตะกี้เห็นพี่เก่งต้องบอกก่อนว่าครึ่งคันนี่ก็โอท็อป
โอท็อปครับใช่ครับ
ใช่ไหมครึ่งคัน
โอท็อปครับ
อาจจะเกินครึ่งคันด้วยเพราะว่าเห็นดูแล้วมันก็หยิบจับง่ายๆอยู่ในอู่เราเนี่ย
ใช่ ใช่ครับก็คือรถคันเนี้ย ผมทำอยู่ที่อู่เลยทำอยู่ ทำจริงๆจังๆเลยอ่ะ12 วัน
เพราะตอนนั้นมาถ่ายรายการรอบแรกก็ต้องเป็นซาก
ก็ เป็นซากอยู่ใช่ครับ
แล้วก็บอกเดี๋ยวเสร็จแล้วบอกมาเป็นซาก
ใช่ผมอย่างเงี้ย
อยากทำก็ทำ
ชอบแบบ อยากทำก็ทำเวลาผมทำอะไรผมก็ลุยเลยทำจริงๆจังเลย
อ่ะตอนนี้พูดถึงสุดท้ายสำหรับคนที่อยากทำรถตู้ใช้งาน
ครับ
step เนี้ยช่วยอะไรได้แค่ไหน
อ่า
step แนะนำ
step แนะนำอ่ะสำหรับผมนะรถตู้เนี่ยที่ผมทำอยู่เนี่ยที่รถตู้ที่มาทำ ผมก็แนะนำให้ แค่เปลี่ยนหัวฉีดทำปั๊มกับผม คุณจะใส่กล่องอะไรมาก็ได้
อ่ะ
ไม่ผมไม่ซีเรียส
ที่เลยหรือมาใส่ที่นี่ก็ได้
ใส่ที่นี่ก็ได้หรือว่าจะเป็นกล่องที่อื่นมายี่ห้ออะไรก็ได้ผมไม่สนใจคุณจะใส่ยี่ห้ออะไรในโลกนี้มาผมไม่
บางคนอาจจะถามว่าแล้วมันจะปลอดคือจริงๆต้องบอกก่อนว่ารถตู้มันโหลดเยอะมากแล้วถ้ามันอัตราเร่งดีมันจะปลอดภัยกว่าเดิมถูกไหมเวลาแซงเวลาเซิงส่วนมากลงเขากันเพราะแซงไม่พ้นนี่แหละ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็คือ เราทำผมทำรถตู้มาเยอะมากเยอะจนแบบ เยอะจนเหมือนกับเราพูดยังไงอ่ะเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรให้เขาแล้วเขาจะได้
ไม่มีใครทำกันแล้วมีพี่ทำอยู่เนี่ยไม่อยากจะพูด
อ่า
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับก็คือ อ่า แค่ปั๊มกับหัวฉีดเนี่ยพอแล้วครับ จริงๆสำหรับวีโก้ที่มีกล่องมาแล้วนะหมายถึงว่าเอ้ยผมอยากทำให้อัตราเร่งมันมีด้านล่างมีอะไรก็ได้ครับ
มีด้านล่างมาแล้ว
เอาปั๊มกับหัวฉีดผมใส่เข้าไปเนี่ยก็คือจบเลย
วิ่ง
วิ่งแน่นอนครับประหยัดด้วย
ประหยัด
ประหยัดเลยล่ะประหยัดเลยเพราะรถ ที่ผมทำไปทุกคันเนี่ยคือรถมันเป็นรถวิ่งงานหมดนะครับ ขนาดรถแข่งเทอร์โบปาก44มิลนะครับ วิ่ง 15 ศูนย์ 15 ศูนย์นะครับแล้วก็ วิ่งงานทุกวัน
รถวิ่งงาน15 ศูนย์
ครับ
บก.ผมบางคนวิ่ง16อ่ะรถแบบแต่งซิ่งก็เต็มที่เลย
ครับ นั่นนะครับ
ใช่ไหมพี่ตัว คือจะไม่อยากบอกว่าจริงๆอันนี้เจ๋งมากนะเพราะพูดความจริงไม่ต้อง
ใช่
ทำเยอะ
คือไม่ต้องทำเยอะกับรถคันนั้นก็ เปลี่ยนเทอร์โบกับผมไปทำเทอร์โบแล้วก็ หัวฉีดปั๊มก็เหมือนรถ
step ทั่วๆไปไม่ได้ทำเยอะ
ครับ ใช่ครับก็ไปวิ่งงานได้ครับคือถ้ารถทำเยอะแล้วมันวิ่งงานไม่ได้นี่เสียหายนะ
ใช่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 
ทุกวันนี้ก็วิ่งงานอยู่ครับที่ชลบุรี
บางคนชอบแบบเนี้ยอู่บางอู่ยัดบ้างบ้างบ้าง
ใช่
สุดท้าย
มันพังครับ
รถพังแล้วก็วิ่งงานไม่ได้
นั่นนะ
ฝากไว้ครับท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งอู่อันนี้วันนี้ต้องขอบคุณพี่เก่งจริงเพราะว่าแกก็โทรบอกเฮ้ยรถตู้เสร็จแล้วมาคุยกันหน่อยแล้วต้องบอกเลยว่า
ครับครับ อืมอ่าใช่
มันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าคนนี้คนเขาเป็นบุคคลที่มีบุคลิกพิเศษอย่างหนึ่งคือเขาอยากทำในสิ่งที่เขาอยากทำและแน่นอนวันนี้ก็คือเขาก็ทำพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ารถตู้ทำแรงๆก็ทำได้หนึ่งเดียวในสยาม
ครับ
และจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกด้วยขอบคุณพี่เก่งมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณนะบีขอบคุณครับ
ด้านล่างเบอร์ตามนี้โทรมาได้
ครับ
อารมณ์ง่วงนอนอาจจะกวนนิดหน่อยแต่เป็นคนดีรับรองขอบคุณครับ
ครับครับ